ใครกำลังมองหาที่ดินทำเลดีสำหรับปลูกสร้างบ้าน หรือจะสร้างอพาร์ตเมนต์ทำโกดังคลังสินค้า จะซื้อไว้เก็บเพื่อการลงทุนระยะยาวก็ได้เช่นกันค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เป็นที่ดินที่อยู่ในซอยบางแค 11 หรือว่าซอยนาคเพชรภู ใกล้ถนนกัลปพฤกษ์แค่เพียง 400 เมตรเท่านั้น เดินทางง่าย ใกล้ MRT ภาษีเจริญแค่ 5 นาที ขนาดแปลงอยู่ที่ 214 ตารางวา มีหน้ากว้าง 38 เมตร ลึก 24 เมตร ถนนหน้าที่ดินกว้าง 5 เมตร รถสวนกันได้ ตรงนี้นะคะเป็นผังสีส้มย6-32 เหมาะสำหรับปลูกบ้านทำออฟฟิศหรือว่าทำอพาร์ตเมนต์ทำเลดีมากๆ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้บิ๊กซีกัลปพฤกษ์และก็ตลาดบางแคแค่เพียง 2 นาทีเท่านั้น จากถนนบางแค 11 ซอยนาคเพชรภู เข้าซอยแค่เพียง 200 เมตร ที่ดินสวยกลางใจเมืองแบบนี้ ราคาแค่เพียง 30,000 ต้นๆ ต่อตารางวาเท่านั้นหาไม่ได้บ่อยนะคะ สนใจรีบติดต่อพี่ก้อยตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย ก่อนจะมีคนอื่นจองไปก่อนค่ะ